กลับมาในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางประยูรครับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีกว่าครับเช่นเคยครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับสวัสดีครับคุณนุกครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุกครับวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มาเล่าให้เราฟังอีกแล้ว
ค่ะ
วันนี้มีอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้างครับ
ก็ในเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะคือผลิตภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเนี่ยมีสารสกัดจากพืชหลายชนิดนะคะที่
ครับ ครับ
สามารถที่มีงานวิจัยแล้วว่ามันสามารถยับยั้งแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งเต้านมได้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเห็ดหลินจือเองก็ดีสารสกัดจากชาเขียวนะคะ
ครับ
สารสกัดจากเมล็ดองุ่น
ครับ
แล้วก็สารสกัดจากขมิ้นชัน
อืมครับจริงๆแล้วต้องถามก่อนว่าเอ๊ะมะเร็งเต้านมเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยอยู่ดีๆมันเกิดมันนึกจะเกิดมันก็เกิดแบบนี้ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ จริงๆไม่มีสาเหตุที่แน่ชัด รู้แต่ว่าพันธุกรรมเนี่ยมีผล
อืม
หรือว่ายาบางชนิด
อืม
ยาฮอร์โมนบางชนิดเนี่ยอาจจะมีผลทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้
ครับ ครับคราวนี้อาหารเสริมต่างๆเหล่าเนี้ยจะช่วยในเรื่องของตอนที่เกิดแล้วหรือยังไม่เกิดหรือป้องกันการเกิดแบบเนี้ยครับคุณนุชครับ
อืม อ๋อนี่เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะทำวิจัยในคนที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้ว
อืม
แล้วมันสามารถยับยั้งแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งเต้านมได้ แต่มีอันเดียวที่เขาติดตามแล้วก็ทำวิจัยออกมาก็คือตัวชาเขียว
ครับ ครับ
ตัวชาเขียวเนี่ยเขาทำวิจัยออกมาว่ามันสามารถลดอุบัติการณ์ในการเกิดมะเร็งเต้านมได้
ครับ อืม
หมายความว่าคนที่เขาเขาใช่งานวิจัยก็คือเขาจะดูว่าคนที่กินชาเขียวเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมน้อยกว่าคนที่ไม่ได้กินชาเขียวมันก็เลยน่าจะป้องกันในการเกิดการเกิดมะเร็งเต้านมได้นั่นเอง
ยังไม่ได้เป็น อา คนที่ไม่ได้กิน อ๋อ อ๋อก็เลยเขาใช้คำว่าลดอุบัติการณ์คือคนที่ยัง
ใช่ ลดความเสี่ยงอืม
ลดเอ่อลดความเสี่ยงแบบนั้นนั่นเองเพราะบางคนงงไง
ใช่ค่ะ อ่า
บางคนคุณผู้ชมบางคนบอกเขียนอีเมลบอกงงคำว่าลดอุบัติการณ์มันคืออะไรเหมือนอุบัติเหตุหรือเปล่า
อุบัติการณ์ใช่ไหมอ่า
<laughs> คราวนี้ผลิตภัณฑ์ที่จะมาเล่าให้เราฟังวันนี้ครับเอาตัวแรกก่อนเลยไหมฮะ
ค่ะ อ่าได้เลยยาเห็ดหลินจือสกัดนะคะจริงๆแล้วเอ่อเห็ดหลินจือเนี่ยมีงานวิจัยที่เรียกว่าเกี่ยวข้องกับแทบจะทุกมะเร็งเลยไม่ว่าจะเป็นมะเร็งมดลูกมะเร็งปากมดลูกหรือว่ามะเร็งเต้านมก็ดีแต่ว่าที่แน่ชัดก็คือช่วยยับยั้งแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งเต้านมได้
อืม ครับ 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 อา
มะเร็งปอดก็ดีอันนั้นก็มีผลงานวิจัยเหมือนกันแล้วนอกจากนี้เนี่ยเขายังบอกว่ามีงานวิจัยว่ามันช่วยทำให้คนที่เป็นมะเร็งเนี่ย
ครับ ครับ
มีเขาเรียกว่ามีสุขภาพแข็งแรงขึ้นคือ
ครับ
ทนต่อเคมีบำบัดได้ดีขึ้น
อืม
เออจะไม่จะไม่เพราะว่าการที่ให้เคมีบำบัดเนี่ยบางทีมันทำลายเซลล์ปกติของเราด้วยทำให้สุขภาพไม่ดีร่างกายอ่อนแอภูมิคุ้มกันต่ำลงซึ่งเห็ดหลินจือเนี่ยมันจะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ในคนที่ให้ให้เคมีบำบัดอยู่นะคะ
ครับ อืม ครับ อ๋อครับนอกจากเห็ดหลินจือแล้วเนี่ยครับเขามีสรรพคุณแบบนี้เนี่ยเขามีข้อห้ามไหมครับคุณนุกว่าคนที่ป่วยเป็นอะไรห้ามทานเห็ดหลินจือหรือเห็ดหลินจือทานได้มากแค่ไหนมันสะสมไหมหรือต้องกินก่อนอาหารหลังอาหารอะไรแบบเนี้ยคุณนุก
อืม อ่าสำหรับข้อห้ามในตัวเห็ดหลินจือไม่มีข้อห้ามเลยนะคะแล้วก็ในการรับประทานเนี่ยให้รับประทานวันละ
ครับ
สองถึงสาม แคปซูล
ครับ
อืม หลังอาหารก็ได้อืมใช่
หลังอาหารก็ได้ต้องหลังอาหารทันทีไหมครับ
เสียเลย
หรือว่า
ไม่จำเป็นค่ะจริงๆก่อนหรือหลังอาหารก็ได้แต่หลังอาหารอาจจะสะดวกกว่าเพราะก่อนอาหารเราชอบลืมรับประทานยาใช่ไหม
อืม ครับ อืมแต่คือเขาก็ไม่ได้กัดกระเพาะอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะอืม
อืมนั่นคือเห็ดหลินจือนะครับ
อ่ะ
คราวนี้นอกจากเห็ดหลินจือแล้วเนี่ย ผมเห็นมี Grape ซี อี
อ่าตัว Grape ซี อี ก็คือเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเป็นหลักนะคะก็จะช่วยในการยับยั้งแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งเต้านมได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะก็วิธีรับประทานก็ หนึ่งถึงสาม เม็ดหลังอาหารกันอืม
ครับคุณนุกมีคนสงสัยแล้วก็แอบกระซิบถามมาบ้างนะครับว่าจริงๆแล้วสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ยเขาใช้องุ่นสีอะไร
อืม ค่ะ
สีเขียวแบบที่เรากินตามท้องตลาดหรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่าเป็นสีม่วงหรือเปล่า หรือเขาปนๆกัน หรือว่าเป็นเม็ดองุ่นทั่วๆไป
เอออันนี้น่าจะเป็นองุ่นสีม่วงมากกว่าเพราะว่าในตัวสีองุ่นสีม่วงเนี่ยเขาจะมีสารแอนโทไซยานิดีนนะคะอยู่เยอะอ่าเพราะฉะนั้นหรือ
ครับ อืม
พี ซี โอ
อืม
เออที่คนรู้จักกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สามารถช่วยคือมันจะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระเป็นหลักแต่ว่าเพียงแต่ว่าในงานวิจัยที่เขาเอาเอ่อสารสกัดจากเมล็ดองุ่นไปทำงานวิจัยเนี่ยก็คือเป็นเอ่อสารเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอาไปทำงานวิจัยในมะเร็งเต้านมเขาก็เลยบอกว่าสามารถยับยั้งแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งเต้านมได้ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อเป็นอย่างงั้นนั่นเองนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมบางท่านทานองุ่น อย่าทิ้งเม็ดนะ
อืม กลืนลงไปเลยใช่ไหม
<laughs> ต้องเคี้ยวก่อนจะได้ย่อยง่ายเอ้าเกรปซีอี
ขม
คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
ใช่ค่ะ
มีทั้งวิตามินซีกับวิตามินอีที่ plus หรือเพิ่มเข้าไป
ใช่ด้วยอืม
ใช่ไหมครับ ทำไมต้องเพิ่ม C กับ E ด้วยล่ะ
คือวิตามินซีกับวิตามินอ
องุ่นอย่างเดียวไม่พอเหรอ
ีเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเป็นวิตามินต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วที่เรารู้จักกันดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายเราขาดไม่ได้ขาดทั้ง
ครับ ครับ เออ
C ทั้ง E ไม่ได้เลย
ครับ
อ่าเพราะถ้าขาดปุ๊บเนี่ยโรคต่างๆโรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมามากมายเพราะฉะนั้นก็เลย plus เข้าไปด้วย
ครับ อืม อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะฮะ ทั้ง C และทั้ง
ค่ะ
E นะครับ คราวนี้ขยับไปอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับคุณนุชครับ
ค่ะเป็นตัวกระเทียม
ครับ
ก็สามารถยับยั้งแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งเต้านมได้เหมือนกันนะคะเช่นเดียวกับตัวขมิ้นชันด้วยเหมือนกันอ่ะ
ครับ ครับ ก็มีข้อดีนะสำหรับคุณผู้ชมบางท่านที่สมมุติว่าบางทีเป็นคนชอบทานกระเทียมนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าบางทีกลัวเรื่องของกลิ่นปาก
อืม อ่าตัวนี้ไม่มีไม่มีเรื่องของกลิ่นปากแน่นอนค่ะเพราะว่ามันเป็นแคปซูลคือถูกหุ้มมาไว้แล้วคือรับประทานเข้าไปปุ๊บลงไปที่กระเพาะอาหารเลย
อืม อืม ครับ นอกจากเรอเท่านั้นเองนะฮะจะมีกลิ่นออกมา
อืม <laughs> ใช่ค่ะ
อ่า นี่คือ เอ่อ กระเทียมนะครับข้อดีของกระเทียมก็คือนอกจากในเรื่องของการช่วยในเรื่องของมะเร็งเต้านมแล้วนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า
ยังมีในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ลดไขมันใช่ลดไขมันในเลือดได้ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ลดคอเลสเตอรอลได้ค่ะซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งละเป็นโรคที่เกี่ยวเนื่องกับโรคหัวใจและหลอดเลือดเช่นโรคหลอดเลือดตีบโรคความดันในเลือดสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสามารถช่วยโรคนั้นได้ได้เช่นเดียวกัน
อืม ครับ อืม ครับ อืม นั่นแปลว่าจริงๆแล้วตัวของเขาตัวเดียวเนี่ยมันมีคุณประโยชน์มากทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับ นอกจากกระเทียมแล้วเนี่ยยังผมยังเห็นผลิตภัณฑ์ขยับต่อไปเป็น
ก็เป็นเรื่องของขมิ้นชันอ่า
ขมิ้นชัน
อันนี้เนี่ยสามารถยับยั้งแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งเต้านมได้ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารเป็นหลัก
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยจริงๆแล้วขมิ้นชันเขามีงานวิจัยเยอะมากแล้วก็วิจัยในเรื่องของการทำลายยับยั้งเซลล์มะเร็งหลายชนิดด้วยไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมอย่างที่บอกไป
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มะเร็ง เอ่อ ในเรื่องของมะเร็งมดลูกก็ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
เอ่อ แล้วก็มะเร็งปอด มะเร็งตับได้อืม
ครับ
ค่อนข้างครบ
แต่ว่าที่แต่ที่เคยได้ยินบ่อยๆนะฮะ
<chuckles>
บางคนบอกว่าพอพูดถึงขมิ้นชันปั๊บเนี่ยจะนึกถึงลดอาการท้องอืด
อืม
ท้องเฟ้อ จุกเสียดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลด เอ่อ การอักเสบ
ใช่ค่ะที่ที่ผิวใช่ไหมคะหมายถึงอ่าได้หรือว่าช่วยในเรื่องของแผลในกระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ ฮะ ที่ผิวแบบนั้นด้วย ก็ได้เหมือนกัน นะครับ คราวนี้ เอ่อ ขมิ้นชันนี้ก็ยังมีวิตามินซีกับวิตามินอีลงไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
ใช
ใช่ไหมครับ
่
นอกจากนั้นยังมีสารสกัดจากชาเขียว
อืม อี จี ซี จี นะคะสารสกัดจากชาเขียวเนี่ยจริงๆมันมีอยู่เยอะมากเลยแต่เขาทำวิจัยออกมาแล้วว่า
ครับ อืม
อี จี ซี จี เนี่ยแหละที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุด
ครับ
แล้วทำให้ร่างกายแข็งแรงเขาก็เลยสกัดออกมาเฉพาะแต่
ครับ
อี จี ซี จี เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
คุณนุ๊กครับ แล้วถ้าสมมติบางท่านเนี่ยบอกว่า เอ๊ะ ถ้าไม่อยากทานเป็นแบบแคปซูลแบบนี้ อีจี ซีจี
อืม
เนี่ย สารสกัดจากชาเขียวนั่นนะครับ ถ้าเราทานชาเขียวชงปกติกับทานแบบเม็ดแบบนี้มันต่างกันไหมฮะ
ถามว่าต่างกันไหม คือปริมาณ อี จี ซี จี ที่ได้ต่างกันนั่นเองค่ะ
ครับ
เพราะว่าชาเขียวเนี่ย
อืม
นอกจาก อี จี ซี จี ที่ได้ออกมาแล้ว มันยังมีสารคาเทชิน แทน เอ่อ คาเทชิน ขอโทษค่ะ เป็นมีแทนนิน แทนนินเนี่ยก็ถ้าทิ้งไว้นาน
ครับ
แทนนินก็อาจจะทำให้ เอ่อ ท้องผูกได้ อ่านอกจากนี้ก็ยังมีคาเฟอีนอีก
อ๋อ ครับ
ซึ่งบางคนเนี่ยจะไวต่อคาเฟอีน ทำให้เกิดอาการใจสั่นหรืออาการนอนไม่หลับตามมานั่นเอง
อา อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกรับประทานชาเขียวเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ
ๆ ๆ ๆ ครับ อืม
แนะนำว่าให้รับประทานเป็น อี จี ซี จี สกัดออกมาดีกว่า
เพราะว่าอย่างที่คุณนุ๊กบอกนั่นแปลว่าจะไม่มีคาเฟอีน
อืม ใช่ค่ะ ไม่มีแทนนินไม่มีตัวที่ทำให้ท้องผูก
ครับ อา
อ่า มันก็จะดีกว่า
แต่ก็คือได้ได้สารสำคัญเต็มๆของเขาที่ชื่อว่าอี
ใช่
จี ซี จี
ใช่
อ๋อ นั่นเป็นข้อดีของการที่ทานแบบนั้น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอยากอยากได้เรื่องของรสชาติเนี่ยก็จะทานเป็นชาเขียวที่เราชงกันหรือซื้อสำเร็จทานไปแบบนั้นก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้โห นี่เป็นข้อดีนะครับคุณนุ๊กครับเอาละท้ายที่สุดอยากให้คุณนุ๊กฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ย คุณผู้หญิงบางท่านบอกว่า เอ๊ะ กังวลว่าฉันจะเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่า อาจจะเคยมีญาติเป็นหรือเปล่าแบบนี้ครับ
อืม
เราจะดูแลตัวเองยังไงดีอะครับ
ค่ะ ในเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือ เอ่อ ตรวจให้เร็วที่สุด คือตรวจเจอเร็วที่สุด ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเร็วที่สุด แล้วก็ทันเวลานะคะ ฉะนั้นเนี่ยควรตรวจมะเร็งเต้านมประจำปีใน ในในผู้หญิงที่อายุเกิน
อืม
เอ่อ เกิน สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ควรตรวจมะเร็งเต้านมโดยแพทย์ แต่ว่าถ้าอายุน้อยกว่านั้น อย่างอายุสัก ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ก็ควรจะตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตัวเองได้แล้ว ตรวจอาจจะตรวจประมาณเดือนละครั้ง หรือว่า สองสาม เดือนครั้งก็ได้นะคะ แต่ว่า ถ้ามีเวลาก็พยายามตรวจให้บ่อยที่สุดอืมเพราะว่าการรู้เนิ่นๆเนี่ยมันดีกว่าตอนที่เรารู้เมื่อสายไปแล้วค่ะ
ครับ ครับ อย่างบางคนเนี่ยไม่มีแรงบันดาลใจในการตรวจนะคุณนุ๊กเขินหมอเขินหมออย่างเงี้ย
อืม ต้องหาแรงบันดาลใจ อ๋อค่ะ
เขินคุณหมออะไรแบบเนี้ย ก็เลยไม่กล้าไปตรวจก็มีเหมือนกัน
อืม ใช่มีเหมือนกันต้องต้องบอกว่าไม่ต้องเขินค่ะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเห็นมาเป็นร้อยแล้วอาเพราะฉะนั้นคุณหมอจะไม่มีความรู้สึกอะไรอานะคะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเขินเลยอืม
ครับ ครับ ครับเพื่อสุขภาพของตัวเองนะเพื่อชีวิตที่ดีกว่า
อืม
เช่น เช่นเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราได้รับข้อมูลดีๆครับ เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ต้องขอขอบพระคุณครับ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับ เภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับ ขอบพระคุณครับคุณนุชครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับสนับสนุนโดย Giffarine Grape ซี อี ครับ อยากให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนครับ อยากพูดคุยกับเราครับ ส่งคำถามแนะนำติชมมาก็ได้ครับ ที่อีเมล address ของเราครับ Giff Me Five at Giffarine Channel dot com ติดตามความเคลื่อนไหวที่ Facebook ก็ได้ครับ หรืออยากจะชมรายการย้อนหลังก็ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างครับสำหรับวันนี้ครับผมการุณชางประยูนครับ และเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรอารีต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ